สวัสดีฮะบอสฮะอนันทรภักดิ์ศรีตุรานนท์ฮะแห่งช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะวันนี้บอสมาแบ่งปันฮะวิธีแก้การหลงลืมแบบง่ายๆฮะ ถ้าคุณหลงลืมนะที่ไม่ใช่การป่วยนะไม่สบายการหลงลืมเนี่ยนะจะแก้ได้โดยวิธี การลงมือทำทันทีฮะ การทำทันทีจะแก้การหลงลืมได้ ง่ายๆมากๆเลยนะบอสอยากแบ่งปันว่าเพื่อนบอสเอาไปทำแล้ว ได้ผลดีทีเดียวจากการหลงลืมทุกวัน เหลืออาทิตย์ละครั้งเหลือเดือนละครั้งโอเคไหม คือการหลงลืมเนี่ยถ้าว่ามองตลกตลกมันก็ตลกอ่ะแต่จริงๆคนที่หลงลืมไม่ตลกเลยฮะ มันรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรนะเสียความ เป็นตัวของตัวเองอ่ะเสียความมั่นใจเพราะเวลาถูกคนอื่นเรียกว่าขี้ลืมอ่ะมันจะดูเหมือนเราไม่มีเครดิตเพื่อนจะแบบ ไม่ฝากอะไรเราหรือข้ามเราไปในบางเรื่องเนาะ เราก็อยากเป็นคนสำคัญเหมือนกันการแก้การหลงลืมได้ง่ายๆด้วยการลงมือทำทันทีความมั่นใจจะเกิดขึ้นบอกแล้ว1อาทิตย์จะเหลือแค่1ครั้ง1เดือนอาจจะเหลือแค่1ครั้งจากการทำไปบ่อยๆฮะ สิ่งที่บอสจะแบ่งปันคือวันนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนหลงลืมเนาะ คุณจะต้องมีสมุด1เล่มไว้ข้างกายฮะไม่ต้องใหญ่มากเล็กกว่า A4 ก็ได้ แล้วก็ปากกาเหน็บไว้ที่สมุด คุณจดทุกอย่างที่คุณทำในวันนี้ คุณอาจจะถามบอสทำทำไมนี่แหละเป็นการพัฒนาสมองของคุณพัฒนานิสัยของคุณเริ่มต้นในการจดลงไปฮะ ง่ายๆเช่นเช้านี้คุณเดินทางมาถึงที่ทำงานสมุดเล่มนี้จะวางอยู่ข้างคุณ เมื่อคุณรับโทรศัพท์ปุ๊บคุยกับใครก็ตามคุณก็จดไป 10 โมงได้คุยกับคุณ A เรื่องเกี่ยวกับเอกสารฉบับนั้น มันเป็นเหมือน short note อะนะ พอผ่านไป 11 โมงเพื่อนมาชวนคุยจะพาไปเที่ยวเพื่อนจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดวันที่นั้นนั้นนั้น คุณก็จดลงไปตอน 11 โมงครึ่งน้องปีมาชวนไปเที่ยวจังหวัดนั้นวันนั้นวันนี้จดลงไป ถ้าคุณเป็นคนค่อนข้างจะเป็นคนขี้ลืมนะคุณควรทำแบบนี้มันจะดีกับคุณมากๆจนจบไปกินข้าวพอหลังจากกินข้าวเสร็จคุณก็ขึ้นมาเจอสมุดของคุณอีกหรือคุณจะพกสมุดคุณไปด้วยก็ดีนะเพราะอะไรเวลาลงไปพักเที่ยงเรามักจะซื้อของ ใช้เงินไปไม่รู้ใช้ไปทำอะไรจำไม่ได้เลยจด ซื้อปลาไป300 บาท จะว่าจะไปแบ่งแม่แบ่งพ่อซื้อปลาไป300 บาทตอนเที่ยงจดไป พอขึ้นมาบ่ายโมงฉันเริ่มทำงานแล้วโอ้มีงานใหม่มาจดเลยบ่ายโมงนายให้งานใหม่มา1ชิ้นคุณรู้ไหมการจดแบบนี้มันจะทำให้คุณผ่านไปหลายวันน่ะกลับมาดูได้อะว่าคุณใช้เงินไปทำอะไรวันนั้นคุณทำอะไรไปบ้างคุณทำคนอื่นเขาจะยังไงช่างเขาโอเคป่ะแต่เราจะแก้วิธีการหลงลืมของเราด้วยวิธีนี้ถ้าคุณลองทำดูประมาณ7วันน่ะคุณจะรู้เลยว่าการหลงลืมคุณน้อยลงมาก คุณจดไล่ลงมาเลยจนถึงก่อนจะกลับบ้าน คุณเช็คก่อนกลับบ้าน1ครั้งแล้วค่อยลุกขึ้นจากโต๊ะกลับบ้าน คุณจะไม่ลืมโทรศัพท์ไม่ลืมปากกาไม่ลืมไอ้แป้งพับอะไรของคุณที่วางเอาไว้เพราะคุณจดทุกอย่างลงไปในนั้นที่คุณคิดว่าคุณจะลืม อย่าลืมเก็บแป้งพับกลับบ้านด้วยนะจดลงไป เห็นไหมเอาออกมาทาที่ห้องน้ำแล้วไม่ได้เอาใส่กระเป๋า ถ้าหยิบใส่กระเป๋าก็จบทำทันทีแต่ถ้ายังไม่จดเลย มันจะทำให้คุณทบทวนวันนี้ทั้งวันคุณทำอะไรมาบ้างและอะไรที่คุณต้องนำกลับบ้าน คุณชอบกินขนมจีนมากเลยโอเคไหมขนมจีน กับ ขนมจีนแกงกับปลากรอบคุณซื้อทีไรคุณได้กินวันรุ่งขึ้นเพราะคุณลืมเอากลับบ้านคราวนี้คุณซื้อปุ๊บคุณจดลงไปเลยว่าอย่าลืมเอาขนมจีนกับปลากรอบกลับบ้านนะ บอสบอกเลยเย็นนั้นคุณจะได้กินขนมจีนกับปลากรอบสมใจแน่นอนถ้าคุณจดและอ่านสมุดไดอารี่เล่มนี้ตอนเย็นก่อนกลับบ้านนะฮะ เห็นยังโอ้โหมันสุดยอดมากๆวิธีนี้ คนอื่นจะมองคุณยังไงช่างเขา บอสบอกแล้วถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เราจำไม่ค่อยได้ว่าเราทำอะไร ไปบ้างในวันนี้จดไปเลยจดในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาก่อนจะกลับบ้านอ่ะอ่านอีกหนึ่งรอบเพื่อเตือนความจำของคุณ เห็นไหมสิ่งที่คุณจะต้องจำให้ได้มีอย่างเดียวคือสมุดนั้นน่ะคือสมุดเล่มไหน แค่นั้น อ่านก่อนกลับบ้านทุกครั้งคุณจะไม่ลืมเอาของกลับบ้านแน่นอน และเมื่อไปถึงบ้านคุณชอบลืมที่บ้านลืมเอาโทรศัพท์มาลืมหยิบกระเป๋าตังค์ลืมหยิบนั่นไปให้เพื่อนจริง คุณเขียนและแปะไว้ที่ประตูบ้านฮะก่อนที่คุณจะออกจากบ้านน่ะคุณเห็นกระดาษที่คุณแปะไว้คุณจะอ่าน และรีบดำเนินการถ้าคุณลืม หรืออะไรที่ลืมประจำประจำโทรศัพท์บ้าง กุญแจนั่นกุญแจนี่เขียนแปะที่ประตูบ้านนะหรือประตูห้องน้ำที่ที่เราต้องผ่านนะ อ๋อฉันยังไม่ได้หยิบโทรศัพท์นี่เนาะ อ๋อฉันลืมเอากุญแจไปให้เขานี่ คุณเดินไปทำเลยทันทีฮะ หรือต้องจดเขาเรียก to do list ประจำวันแปะไว้ที่หน้าห้องน้ำและประตูหน้าบ้านเพื่อ checklist อีกหนึ่งครั้งก่อนจะออกจากบ้าน หูเพียงเท่านี้ การหลงลืมของคุณจะน้อยลงน้อยลงและมันจะดีขึ้นดีขึ้น โอเคไหม ลองทำกันดูบอสบอกเลยว่าการลงมือทำทันทีมันดีมากๆบอสจะเล่าเรื่องเพื่อนบอสให้ฟังเพื่อนบอสเป็นคนเอาไว้ว่าทุกวันน่ะลืมทุกวัน ที่บอกว่าหนึ่งอาทิตย์เหลือแค่หนึ่งครั้ง1 เดือนอาจจะเหลือแค่หนึ่งครั้งด้วยซ้ำ เขาทำแบบนี้ และสิ่งที่เขาทำคือเขานึกอะไรได้เขาทำเลย อ๋อฉันต้องเอานี่ขึ้นรถเขาเดินไปเอาของใส่รถอ้าวฉันลืมมันนั้นขึ้นรถอีกเขาเดินไปวันหนึ่งเดินไม่ต่ำกว่า3 ครั้ง แต่การหลงลืมของเขาน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเห็นไหมเขาจะไม่พูดคำว่าฉันลืมอีกแล้วไม่เลย ไม่พูด หายไปเลย คุณคิดดูมันเหลือเชื่อและมันอัศจรรย์กับการลงมือทำทันทีทำได้กับทุกเรื่อง จริง กินขนมไม่ทิ้ง ถูกแม่ว่าบ้าง ถูกพ่อว่าบ้าง ถูกคนนู้นคนนี้ว่าบ้าง แหมก็แค่ลืม มันไม่ใช่อะสิ มันเป็นวินัยเรา ฉะนั้นเมื่อทานเสร็จลุกขึ้นหยิบไปด้วย จะไปไหนก็หยิบไปด้วย แล้วก็ใส่ถังขยะ เห็นไหม มันทำได้ ทำทันที ลุกขึ้นเลย เมื่อกินเสร็จ โอ้หนังยังไม่จบแต่หยิบไป ทิ้งถังขยะ แล้วก็กลับมานั่งดูหนังต่อ ทำทันที คุณจะเลิกถูกตำหนิอีกเลย การถูกตำหนิจะไม่มาถึงคุณแน่นอน ถ้าเราทำแบบนี้ หนังก็ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่หรอก โอเคไหม ใช่ หรือบางคนบอสนะ อยากจะบอกว่าเพื่อนบอสบางคนนะ ขับรถขึ้นบ้าน เอากุญแจใส่กางเกง โอเคไหม อีกคนก็เอากางเกงไปซัก โอ้กุญแจก็ลงไปอยู่ในเครื่องซักผ้า ฮาๆกันไป ถ้าโชคดีก็ไม่ใช่กุญแจรีโมท ถ้าโชคไม่ดีก็นะคิดเอา แต่สิ่งที่เขาทำได้เขาแปะคำว่าแขวนกุญแจ แล้วก็มีเขากวางวางอยู่ก็แปะอยู่ข้างๆคำว่าแขวนกุญแจ เมื่อเขาเดินเข้าบ้านเขาเห็นคำว่าแขวนกุญแจเขาจะหยิบกุญแจออกจากกางเกง และก็แขวนไปที่เขากวางนั้นฮะ เห็นไหม เราทำได้ เรารู้ว่าเราเป็นคนอย่างไร อย่างไรก็ตามเราเดินผ่านตรงไหน จุดนั้นคือจุดสำคัญของเรา เราอยากจะเอาอะไรไปวางตรงนั้น เราก็เอาไปวาง แล้วเราก็เขียนกำกับไว้ แรกๆมันอาจจะฝืดๆ มันอาจจะดูแบบไม่ปกติ คนอื่นไม่เห็นทำอย่างนี้ก็ช่างเขา แต่เราทำต่อเนื่องนะ เหมือนที่เขาบอก20กว่าวันขึ้นไป คุณจะทำอัตโนมัติ คุณจะเดินเข้าบ้านหยิบกุญแจออกจากกางเกง วางลงไปที่แขวนไปที่เขากวางอันนั้น เพราะอะไร อัตโนมัติ ร่างกายเราสมองเราเก่งมาก เขาจะล้วงกุญแจเองแขวนเอง เหมือนวันเนี้ย คุณหลับตาคุณก็แปรงฟันได้ เขาเรียกอัตโนมัติ หรือคุณหลับตาสบู่เข้าตา โอเคไหม คุณยังหยิบสายไอเนี่ย สายฝักบัว เอามาล้างหน้าได้อะ เห็นไหม ขนาดไม่ได้เปิดไฟขนาดมองไม่เห็นเห็นไหม เขาเรียกอัตโนมัติ คุณยังปิดน้ำได้ เอื้อมมือไปปิดก๊อกได้ตรงด้วย ร่างกายเราทำทุกวันนะ อะไรที่เราทำซ้ำๆทุกวัน เขาจะเป็นอัตโนมัติกับเรา ฉะนั้นวิธีนี้ใช้ได้กับคนที่หลงลืมฮะ เนี่ยทำต่อเนื่องนะ ทุกวันทุกวันทุกวัน และคุณก็จะวางมันที่เดิม ต่อให้คุณลืม คุณไปที่นั้นก็จะเจอกุญแจฮะ เพราะเราทำไปโดยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นวันนี้ทุกคนเรื่องหลงลืมเป็นเรื่องเล็กๆ แก้ไขได้ โอเคไหม มันแก้ไขจากชีวิตเราไปได้ เพียงแค่เราต้องลงมือทำทันทีฮะ ลองไปทำกันดู บอกเชื่อว่าทุกๆคนจะแก้การหลงลืมได้แบบง่ายๆ เพราะคนที่หลงลืมทุกวันเขายังหายได้อะ ใช่ไหม มันอยู่ที่เราใส่ใจตัวเอง ถ้าเราใส่ใจตัวเองอยากจะแก้ไขนะ อยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆในร่างกายให้ดีขึ้นกว่าเดิมอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมก็แค่ลงมือทำทันทีฮะ ขอบคุณทุกคนฮะที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะสวัสดีฮะ